การ
ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะคะ ก็ทำให้หลายๆภาคส่วนค่ะได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ผลกระทบทางตรงก็คือทางด้านสาธารณสุข ความรุนแรงของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นวันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมรับฟังถึงบทความความผาสุกอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งมีตัวอย่างของผู้ประสบความสำเร็จนะคะในการน้อมนำเอาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จนประสบความสำเร็จค่ะ สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดใหญ่นะคะ แล้วก็ความไม่เสมอภาคทางสังคม รวมทั้งปัญหาสุขภาพจิตที่มีแนวโน้มความรุนแรงมากขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งแผนพัฒนาองค์กร หรือหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ เพื่อให้เข้ากับรูปแบบและพฤติกรรมของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เช่นการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งทั้งหมดก็คือการปรับตัวเข้าสู่สภาวะปกติใหม่หรือว่า New Normal อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ตลอดไปมุมมองของการพัฒนาทางเศรษฐกิจค่ะ เกิดข้อจำกัดทางการพัฒนาทั้งทุนทางเศรษฐกิจ การสูญเสียความสามารถในการผลิต หรือแม้กระทั่งโครงสร้างพื้นฐานการดำรงชีพ เงินออม และทุนทางกายภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ ก็เกิดการพัฒนาในมุมบวก เช่นการค้าและเทคโนโลยีในรูปแบบออนไลน์มุมของการพัฒนาทางด้านสังคมค่ะ ก็เกิดการทำลายสุขภาพ การเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งการย้ายถิ่นฐานนะคะ นำไปสู่การลดลงของทุนสังคม การพัฒนาที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในทางบรรทัดฐานทางวัฒนธรรม ที่ส่งเสริมการแยกตัวจากสังคมในส่วนของมุมมองของการพัฒนาทางสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ก็เกิดการชะลอการพัฒนาที่ตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉิน ด้านสภาพภูมิอากาศนะคะ จากการหันเหการนำทรัพยากรมาใช้ ความต้องการเนื้อสัตว์ และอาหารแปรรูปที่เพิ่มขึ้น อาจจะเพิ่มแรงกดดันต่อการทำลายป่า เกี่ยวโยงกับห่วงโซ่อุปทานต่างๆ เป็นต้น ดังนั้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ เป้าหมายของการพัฒนาก็คือความยั่งยืน ที่เป็นตัวผลักดันให้เกิดความผาสุกของการดำรงชีวิตด้วยหลักความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันนะคะ โดยการพึ่งพาตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบัน รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ประหยัดอดออมนะคะ แล้วก็หันกลับมาดำรงชีวิตอย่างพอมีพอกิน ดังพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าการพัฒนาประเทศจำเป็นต้องมีตามลำดับขั้นต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อนโดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชาการเมื่อได้พื้นฐานความมั่นคงพร้อมพอสมควรและปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยเสริมความเจริญและก็ฐานะทางเศรษฐกิจขั้นสูงขึ้นโดยลำดับต่อไปทางศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงนะคะก็ถือเป็นหน่วยงานหลักของกองทัพไทยในการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความมั่นคงโดยมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้น้อมนำพระประถมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปในรูปแบบและก็การจัดการในการประกวดผลงานของกองทัพไทยเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพิทักษ์รักษาตลอดจนเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นการร่วมสืบสานการพัฒนาแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการส่งผลงานในการดำเนินชีวิตและตามแนวพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในประเภทต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือประเภทครอบครัวข้าราชการที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปดำเนินชีวิตเป็นนวัตกรรมด้านภูมิปัญญาชาวบ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งผลงานที่ส่งเข้าประกวดนั้นเนี่ยก็มีการนำเสนอในรูปแบบของกระบวนแนวคิดแนวปฏิบัติในรูปธรรมที่แสดงผลงานเชิงประจักษ์แล้วก็ผ่านการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลบนพื้นฐานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนากำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาด้วยความรู้และภูมิปัญญาที่ไม่จำกัดอยู่เพียงมิติใดมิติหนึ่งรวมถึงการทดลองและก็ปรับปรุงนะคะจนได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนนำมาประยุกต์ใช้ได้ไม่รู้จบเรามาดูตัวอย่างผู้ประสบความสำเร็จค่ะประเภทครอบครัวข้าราชการที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปดำเนินชีวิตนะคะในด้านของนวัตกรรมด้านภูมิปัญญาชาวบ้านด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะซึ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่ร้อยโททรงพลด้วงผู้กองพันทหารม้าที่เก้ากองพลทหารราบที่สี่กองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกค่ะในส่วนของแนวความคิดนะคะแล้วก็ความเชื่อมโยงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทางด้านร้อยโททรงพลก็ใช้ชีวิตแบบพอมีพอกินไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นมีความสุขกับชีวิตความเป็นอยู่ค่ะมีน้อยใช้น้อยมีมากใช้น้อย รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ประมาท รอบคอบ รู้จักเก็บออม มีคุณธรรมในการใช้ชีวิต มีเหตุผล มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อเราพอเพียงแล้วสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตั้งมั่นในการทำงานที่กำลังทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นหลักปรัชญาที่ชี้ให้เห็นถึงการดำรงอยู่ แล้วก็ปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน ไปจนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดการก้าวทันโลกต่อยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ทั้งนี้ก็จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผน และการดำเนินงานทุกขั้นตอนในส่วนของแรงจูงใจนะคะ ในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ทางด้านร้อยโททรงพลด้วงผู้ ก็ได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต สืบเนื่องมาจากพื้นฐานครอบครัวเดิมเนี่ยเป็นเกษตรกร มาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่า จึงทำให้คุ้นเคยในการทำการเกษตรเป็นอย่างดีค่ะ ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ ข้าวของมีราคาแพงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะอาหารการกินก็มีราคาสูงขึ้นมาก มีสารเคมีเจือปนอยู่เป็นจำนวนมาก และเงินเดือนเนี่ยก็ไม่พอกับค่าใช้จ่าย อีกทั้งทางด้านร้อยโททรงพลค่ะ ก็ยังเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการขุนอาสา ซึ่งต้องน้อมนำหลักตามศาสตร์ของพระราชาไปเผยแพร่ให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย จึงทำให้คิดถึงการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ประกอบกับบ้านพักข้าราชการก็อยู่ห้องริมสุดนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหมาะสำหรับทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนค่ะในการปลูกผัก ผลไม้ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เอาไว้รับประทานเองในครัวเรือน โดยเริ่มจากการศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านนะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง เริ่มจากการทำกินเอง พอมีเหลือเนี่ยก็นำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน เหลือจากการแจกจ่ายค่ะ ก็นำมาหารายได้เข้าครอบครัวโดยการนำออกไปขายนะคะ แล้วก็มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายจัดหาพันธุ์ไม้ใหม่ๆมาปลูก แล้วก็ทำตลาดกิ่งพันธุ์ จนนำไปสู่การได้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับหน่วยงานราชการ นักเรียนรวมไปถึงบุคคลที่สนใจค่ะ ในส่วนของผลการดำเนินงานและนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จนะคะ ของทางพลโททรงพลเนี่ย การทำการเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่ประมาณหนึ่งงาน เป็นพื้นที่จำกัดบริเวณข้างบ้านแล้วก็หลังบ้าน โดยการพลิกฟื้นพื้นที่รกร้างมาทำการเกษตร ใช้เวลาว่างจากการทำงานในช่วงเช้าและช่วงเย็น รวมทั้งวันหยุดต่างๆในการพัฒนาปรับปรุงการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหารในการรับประทานในชีวิตประจำวันและก็การเลี้ยงสัตว์ต่างๆโดยผลผลิตที่เหลือจะนำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านเหลือจากการแจกจ่ายก็จะนำมาขายเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำโดยใช้น้ำจากบ่อเลี้ยงปลาและบ่อเลี้ยงกบมาใช้ในการรดน้ำต้นไม้เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้บนบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดไข่โดยผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงเป็ดแม่บ้านจะทำความสะอาดไข่แล้วนำมาทำเป็นไข่เค็มไว้รับประทานทำหน่อไม้ดองเพื่อเก็บไว้รับประทานเลี้ยงไส้เดือนเพื่อใช้ประโยชน์จากมูลทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพต่างๆเอาไว้ใช้เองมีการปลูกพืชผักสวนครัวผักตามฤดูกาลปลูกไม้สายพันธุ์ต่างๆสลับหมุนเวียนตลอดทั้งปีด้วยตนเองนอกจากนี้ก็ยังมีภรรยาที่ช่วยกันทำแล้วก็มีการจำหน่ายพืชพันธุ์ไม้ต่างๆผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตปลูกมะนาวพันธุ์แคลิฟอร์เนียเพื่อจำหน่ายกิ่งพันธุ์รวมทั้งปลูกมะนาวสายพันธุ์อื่นๆซึ่งมีผลผลิตจำหน่ายตลอดทั้งปีแปรรูปมะนาวเป็นน้ำมะนาวพร้อมดื่มพร้อมทั้งสร้างเครือข่ายผู้ปลูกมะนาวแคลิฟอร์เนียเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายเข้าสู่ตลาดส่งออกในวันข้างหน้าอีกด้วยเรามาดูในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะร้อยตำรวจเอกคมเขตแก้วไกรสอนอายุหกสิบปีตำแหน่งรองสารวัตรงานเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสองค่ายศรีนครินทราอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชในส่วนของแนวคิดและความเชื่อมโยงหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลางและความไม่ประมาทโดยคำนึงถึงความพอประมาณมีเหตุผลและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวตลอดจนการใช้ความรู้และคุณธรรมประกอบการวางแผนการตัดสินใจการกระทำรวมทั้งกรอบแนวคิดเพื่อเป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางในการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ควร โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤต เพื่อสังคมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมทั้งคุณลักษณะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับโดยเน้นการปฏิบัติตนบนทางสายกลาง และการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน ในส่วนของแรงจูงใจนะคะ ในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ จุดเริ่มต้นของร้อยตำรวจเอกคมเขตแก้วไกรสอนก็คือความสนใจที่ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบกับได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ภายใต้ชื่อโครงการเศรษฐกิจพอเพียง งานเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง ซึ่งเริ่มจากจุดเริ่มต้นง่ายๆที่สำคัญสำหรับการดำรงชีวิต มีการลงทุนไม่สูง แล้วก็สามารถลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวได้ โดยใช้พื้นที่ว่างภายในกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และผลการดำเนินงานก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว และผู้บังคับบัญชา จึงทำให้เกิดการดำเนินกิจกรรมเพิ่มขึ้น คือการเลี้ยงสัตว์ และการปลูกพืชกินผลซึ่งผลสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมด เกิดจากการร่วมกันคิดแล้วก็ช่วยกันทำ ส่งผลให้งานต่างๆ ดำเนินไปด้วยความสะดวกราบรื่น สามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว เนื่องจากแต่ละคนก็มาจากครอบครัวเกษตรกร ซึ่งมีองค์ความรู้ตั้งแต่วัยเยาว์ที่เรียนรู้มาจากครอบครัว จึงทำให้การเกษตรของโครงการเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วและยั่งยืนเกิดการถ่ายทอดความรู้จากครัวเรือนสู่ครัวเรือน สามารถพึ่งพาตัวเองได้เป็นอย่างดี ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่วนของผลการดำเนินงานและนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จนะคะ ผลต่อครอบครัวก็คือทำให้ครอบครัวเนี่ยได้บริโภคพืชผักที่ปลอดสารพิษ มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี โดยพืชผักสวนครัว เช่น ผักกาดขาว ผักกาดเขียว คะน้า กวางตุ้ง ฟักเขียว แตงกวาเป็นต้น ส่วนการเลี้ยงสัตว์ก็คือปลาดุกและกบ เนื่องจากมีตลาดรองรับ แล้วก็มีต้นทุนไม่สูงมากนัก ง่ายต่อการดูแล มีการแปรรูปเป็นปลาดุกร้า ปลาดุกแดดเดียว มีการทำน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนำไปเป็นปุ๋ยใช้ในการบำรุงพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นการประหยัดเงินค่าซื้อปุ๋ย รวมทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อดินและก็น้ำ มีการจัดทำเครื่องมือดักแมลงวัน และแมลงวันทอง เพื่อกำจัดศัตรูพืช นอกจากนี้ยังนำวัสดุเหลือใช้ เช่นการนำยางรถยนต์มาเป็นภาชนะปลูกพืชผักสวนครัว หรือนำมาทำเก้าอี้นั่ง ทั้งหมดเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในครัวเรือน ได้อยู่ร่วมกันและทำงานร่วมกัน ทำให้ครอบครัวเกิดความอบอุ่น ความใกล้ชิด เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ในส่วนของผลต่อชุมชนหรือสังคมนำผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคภายในครอบครัวมาแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน นำไปจำหน่ายในราคาถูก แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนบ้าน เกิดความสามัคคีในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อดินและน้ำ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมร่วมด้วย มาดูในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ จ่าสิบเอกเจริญวรกา เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการชุดส่งเสริมและขยายพันธุ์สัตว์ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่มีแนวคิดและก็ความเชื่อมโยงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บอกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็แนวทางการปฏิบัติของเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นแนวทางในการพัฒนาที่นำไปสู่ความสามารถในการพึ่งพาตนเองในระดับต่างๆอย่างเป็นขั้นตอนโดยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับความแปรผันของธรรมชาติ หรือเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยต่างๆโดยอาศัยความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี รวมทั้งมีความรู้ ความเพียร ความอดทน สติและปัญญาในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและความสามัคคีความพอเพียงในระดับบุคคลและครอบครัว โดยเฉพาะเกษตรกร เป็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบพื้นฐานในตัว ให้เกิดขึ้นในระดับครอบครัว และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในลักษณะเช่นนี้ จะเป็นประโยชน์ในการสืบทอดภูมิปัญญา การแลกเปลี่ยนความรู้ เทคโนโลยี และบทเรียนจากการพัฒนา หรือร่วมมือกันพัฒนาแรงจูงใจในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ จุดเริ่มต้นของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เนื่องจากครอบครัวมีค่าใช้จ่ายมาก ไม่เพียงพอต่อรายได้ ซึ่งในปัจจุบันต้องซื้อทุกอย่าง แม้แต่ผักสวนครัวที่สามารถปลูกเองได้ เดิมทำนาอย่างเดียว มีผลผลิตได้เสียตามสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นจึงหันมาทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงในส่วนของผลงานและนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จ ทางด้านจ่าสิบเอกเจริญวรกา ได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการทำการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน โดยการปลูกไม้ผล เช่น มะม่วง ส้มโอ มะพร้าว มะนาว การปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ เช่น พริก มะเขือ เพื่อบริโภคในครัวเรือน และเลี้ยงโคขุนสี่ตัว เลี้ยงสุกรหนึ่งตัว มีการนำมูลโคและมูลสุกรมาใช้สำหรับเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักสวนครัว อีกทั้งยังนำเอาเศษผักดังกล่าวไปเลี้ยงสุกร ทำให้ครอบครัวลดค่าใช้จ่ายและมีรายได้เพิ่มขึ้น เหลือจากการบริโภคในครัวเรือน สามารถนำไปแลกเปลี่ยนกันในชุมชน หรือนำไปช่วยเหลืองานบุญ งานแต่งงานในหมู่บ้านปัจจุบันเป็นประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคขุนกลุ่มที่หนึ่ง ของสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์โพนยางคำ ตลอดจนรักษาสัตว์ และผสมเทียมสัตว์ให้กับสมาชิกของกลุ่ม บทสรุปความเชื่อมโยงระหว่างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืน ความยั่งยืนถือเป็นการพัฒนาที่สามารถสร้างความเจริญนะคะ รายได้ คุณภาพชีวิตของประชาชนให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจก็อยู่บนหลักของการใช้การรักษาการฟื้นฟู ฐานทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติจนเกินพอดี ไม่สร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมจนเกินความสามารถในการรองรับและก็เยียวยาของระบบนิเวศ การผลิตและการบริโภคเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ ครอบคลุมมิติของสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สันติภาพ และหุ้นส่วนการพัฒนา ซึ่งสอดคล้องกับสามเสาหลักของการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และผลกำไร ซึ่งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างกลมกลืน เพราะมีเป้าหมายปลายทางที่สอดคล้องกัน ต่างมุ่งพัฒนาเพื่อสร้างความสมดุลในมิติของสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ส่วนที่เหลื่อมกันอยู่ก็ไม่ขัดกันเน้นมิติทางวัฒนธรรมด้วย ขณะที่มิติทางวัฒนธรรมแฝงอยู่ในหลายเป้าหมาย มีส่วนของสันติภาพและความร่วมมือเพื่อพัฒนาเพิ่มเข้ามา มุ่งให้ผลประโยชน์ของการพัฒนากระจายไปยังกลุ่มคนทุกกลุ่มในสังคม คนเปราะบาง และกลุ่มด้อยโอกาสต่างๆ อย่างสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข รวมทั้งโอกาสทางด้านเศรษฐกิจสังคม การพัฒนาอย่างบูรณาการ อย่างไรก็ดีนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน การพัฒนาอย่างบูรณาการจึงเป็นหลักสำคัญอีกประการหนึ่งค่ะ ในการที่จะบรรลุถึงเป้าหมายอย่างยั่งยืนจำเป็นที่จะต้องใช้ศาสตร์หลายศาสตร์ เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็หาหนทางเพื่อบรรลุความยั่งยืน รวมทั้งจะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะ ต้องคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น และสิ่งแวดล้อมก็จะต้องมีคุณภาพที่ดีขึ้น ความรับผิดชอบต่อสังคม ความเอื้ออาทร ความเสียสละรวมไปถึงผลประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งรัฐบาลก็มีนโยบายที่มุ่งต่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน และทุกภาคส่วนในสังคม จะต้องยึดถือและปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาอย่างเป็นระบบแล้วก็อย่างสมดุล มีเสถียรภาพและยั่งยืนนะคะ อย่างแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่สามารถที่จะนำมาใช้ปรับใช้กับยุคสมัยปัจจุบันนี้ที่หลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยโรคระบาดนะคะ ที่กำลังประสบอยู่ในขณะนี้ รวมไปถึงในภาวะของข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาที่สูงมากขึ้น ตอนนี้ค่ะก็จำเป็นที่ทุกคนเนี่ยจะต้องหันกลับมาศึกษาในเรื่องของการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพื่อให้เกิดความผาสุกอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบทความที่นำมาเสนอกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพีรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปรกองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดใน แต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า เพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง
ถ้าทรงเป็น หนึ่งแสงงามยามฟ้ามน ดับทุกข์ล้นบนพื้นไทย คลายโศกสัน เจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์มิ่งราชัน น้อมอภิวันด้วยจงรักและภักดี
จอมกษัตริย์ขัตติยราชชาตินักรบ จอมพิภพ ผ่านฟ้าสง่าสี
อาธิราชองค์อาถรรพ์ชาญชาตรี สมดังที่จอมทัพไทยได้สืบมา
สืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์รวมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองพ้องยินดี
ด้วยหัวใจกองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย